สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เทอร์มินอลอโศกนะฮะ เราดูว่าวัยรุ่นแบบเราอะมาเที่ยวก็ทำอะไรบ้างเนาะ
ดูทอมากเลย
อะไรนะ พอ ขอ วันนี้พาทุกคนกินข้าวมันไก่ด้วยกันเนาะ
ไปพูดไทยแล้วเหรอ
อืมทางวัดตอนนี้กับวอดนะฮะตอนนี้ฮะทางวัด
ไม่เอาอะไรดีตายให้คูณสอง
น่าอร่อยมันนานมากไม่มาที่บอสบอกว่านี่ไม่ใช่ข้าวมันไก่นะ แต่ว่าเรียกว่า
ไก่ซีอิ๊ว
ไก่ซีอิ๊วใช่ปะไก่ซีอิ๊วโอ้นี่วนตนใช่ไหมที่ไหนวะ
น่าจะคนเยอะมั้งแต่ถ้าจะไปเราบอกนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไปด้วยกันเนี่ยจะได้เอง
อ๋อ
เอเจนต์จะได้ไปเลยไงไปด้วยไง
อ๋อได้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 แต่ว่าอยู่ไปแต่ว่าอยู่ไปจริงพรุ่งนี้เหรอ
ดีปะ คะสูงอ่ะ
ฮะ
eighty percent
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าอยู่จริงก็บอกไงเดือนเย็นนี้
เออ
พีจีป่ะพีจีป่ะ
ที่ที่ไม่เคยกินเหรอเลยเขาแพงเลยอ่ะ
<laughs>
มันมันน้ำอะไรวะเนี่ย
มันมัน mineral water แบบ
อ๋อ mineral
mineral จริงไง
mineral ไป
mineral ไฟเหรอไม่ ชอบ mineral ไฟ
heavy mineral กินน้ำยี่ห้ออะไร
พีเอ่อ บี ห้า รู้ไหม บี ห้า มันสีสีฟ้าอร่อยมาก มีวันวันนะ
อ๋อ บี ห้า
บี ห้า ชอบ
เซเว่นเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเวลาโควิดใช่ไหมไอกิน บี ห้า ทุกวัน เพราะว่าเขาบอกว่า บี ห้า แบบดีว่ะ
บี ห้าไม่มีที่นี่มีเซเว่นมี
เออที่นี่ที่นี่ไม่มีเหรอ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร
เซเว่นอีเลเว่น
อะไรก็ได้ละเวลาติดโควิดโอ้ยไอวันที่สี่ก็
เคยไหมเนี่ยติดติดแล้วเหรอ
เคย ติดละหนึ่งครั้ง
เฮ้ย
เวลใช่ เวลาเวลาแบบเอ่อวันเกิดใช่ไหมก็ติดเหมือนของขวัญจากพระเจ้าไง
ของขวัญมันอ๋อเหรอ
ใช่เวลาวันเกิดไง
ติดมันเกิดเลยเหรอ
อันนี้ดีกว่า ต้องต้องกินแบบอันนี้ไง พี เอช เลือดก็ดีสำหรับเอ่อร่างกายของเรา
อืม
ใช่นี่พูดจริงพูดจริงเว้ยเชื่อปะ
เนี่ยนี่มันน้ำด่างโออิชิ
ไม่กินอันนี้ไง
ไม่เย็นนะ
โอ้ใช่ไม่ใช่อย่างไม่โอเคนะก็ไม่เป็นไรมีเสื้ออะไรอีกวะ
ดูดูขนมดีกว่า
เราอยากกินกันหวานหวานได้ไหมป๊อปคอร์นไม่พอเลย
ไม่ดูเล่น
อ่าดูแล้วไอชอบเสือนี้เว้ย
อร่อยอร่อย
จริงๆก็ไม่ค่อยอร่อยนะ
ก็ก็แอนสวีทใช่ไหมอ่ะ
ก็ทานได้ ไอชอบอันนี้มากกว่าแบบ
แอนสวีทเหรอ
อันนี้ไงอันนี้ก็อร่อยกว่า lactose free ด้วยอร่อยกว่า
อ๋อ
ข้อนี้นะข้อนี้ไอคิดว่าก็หวานไปเหมือนมีน้ำตาลอ่ะไอ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ป้าของไทยส่วนใหญ่ไม่
ไอ ใช่
ผสม
เป็นขนมเยอะด้วยญี่ปุ่นเนาะ
รู้หรือเปล่าว่า
อะไร
โรงหนังไทยอ่ะโฆษณาประมาณครึ่งชั่วโมง
เราไป เอช แอนด์ เอ็ม ก่อนนะ เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะที่นี่ใช่ไหม
นี่นี่นี่
อ่ะเหรอเออน่ารักนะบอสอันนี้น่ารักไหมลองดิให้ดูก่อน
ฮะ
ให้ดูก่อนอยู่ดมก็น่ารักนะ
ไม่ใช่แนว
ใช่ดีนะ
ไม่ใช่แนว
สไมลี่
อยู่เมืองไทยโคตรร้อนเลยอ่ะ
โคตรร้อน
เออจะใส่แขนยาวดิ
อืมต้องไงเหมือน
เอาอย่างนั้นเหรอ
อืมไม่แอบแอบแอบถ่ายกล้องเพราะว่าไม่ได้เลย
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มึงอย่าเอาเรื่องนี้มาขู่กู
ดูหนังเสร็จแล้วตอนนี้กำลังไปกินกาแฟอีกแต่ว่าเป็น slow brew นะแล้วก็อยากกินคอซองบ้างมีที่นี่มีแบบกาแฟแกมไอไอโชยูแล้วใช่ไหมก็น่ากินก็อย่าลอง หนึ่งก็พอแล้วเราเราแชร์แชร์
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง เอาหนึ่ง
มาดาเมหนึ่งแล้วก็ muffin butter ก็หนึ่งด้วย
มัฟฟินเนี่ยครับหวานน้อย
ใช่อันนี้ก็หนึ่งก็พอแล้วมั้ง ก็แชร์นะ
ได้ได้คนละครึ่ง
แชร์เครื่องคนละเครื่องนะ
เอาอย่างละหนึ่งนะ
ไม่พูดอะไรเหรอสัก
ไม่พูดเลย ให้ให้ภาพให้ภาพมัน
เออโอเคพ่อโอเคได้
ให้ภาพมันเล่า
อันนี้ไหนนะอันนี้เหรอ
ยังไงบ้างครับ
นี่นี่อันนี้อันนี้ป่ะครับ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ครับผม
ดูได้ไหมฮะ เอธิโอเปียเกลาน่าเกชาจีวันแล้วก็ได้เป็นสตรอเบอรี่แรดเบอร์รี่แอปเปิ้ลพีชฟิเล
ตัวนี้ครับนอกนั้น
กินอะไรดีอ่ะ
อืมอันนี้กิน muffin muffin butter ดิ
ลูกค้าดูตามนี้ อันนี้คือทานที่ร้านนะ
ถ้าเป็นเมล็ดกาแฟก็ก็มี
อ่าถ้าเป็นเมล็ด
กินเนี่ยพอแล้วเขินกล้อง <laughs> มาคาเดเมียใช่ไหม อร่อย อันนี้อร่อยที่สุดว่ะ
เออ อร่อยจริง
อืม อันนี้คืออะไร ช็อกโกแลตมัฟฟินไงใช่กินเถอะ
ช็อกโกแลตมัฟฟิน
อันนี้สัตว์กินกาแฟนะฮะ เราอย่าไป นวดแต่ว่าต้องรอประมาณสองทุ่มอันนี้ก็มีมี มีประมาณหนึ่งสองประมาณสองสามชั่วโมงนะก็ไม่รู้ทำอะไรทำอะไรก่อนบอส เฮ้ยทำอะไรก่อน
ไปเดิน cardio
cardio <laughs> ไอไม่ตรง cardio อยู่ตอง
เออไปหาอะไรกิน
ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วเราจะไป พา ร้านอาหารใช่ไหม
พร้อมพง
พร้อมพงษ์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เสร็จกินข้าวแล้วก็ไปนวด
Vlog ไหมเนี่ยวันนี้ vlog ไหม
ว่าไง
Vlog อยู่ปะ
ฮะ
Vlog อยู่
อ๋อใช่
สุดท้ายละ โอ้โหเต็มเฟรมเลยอ่ะ
อะไรนะเฟรมเฟรมเหรอ
ไม่ไม่โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้วปะ อันนี้นั่นแหละ เราถึงนะฮะ เราจะไปนวดที่บัมบูสปา ถึงแล้วบัมบูสปาครับผมอยากพาทุกคนดูห้องมีห้องอะไรบ้างเนาะกับบอสเนาะ ยิ้มตลอด <laughs> มี วี ไอ พี หนึ่งถึง วี ไอ พี ห้านะเราดูด้วยกันเป็นไงอันนี้เป็นห้อง วี ไอ พี ห้า นะครับก็ห้องน้ำแบบนี้
อาบน้ำได้ด้วย
โอเคครับโอเคสำหรับอันนี้เป็น foot massage
อันนี้ foot massage
เดียว วี ไอ พี สี่ ใช่ไหม
ใช่ วี ไอ พี โฟร์ ค่ะ
แต่ถ้าสมมติใช้ วี ไอ พี ต้องมี minimum ไหมอะ
ส่วนส่วนมาก วี ไอ พี อะค่ะเราจะเราจะ service ให้กับลูกค้าที่มี member
ที่ member
ใช่ค่ะลูกค้าที่มี member แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าที่อยากได้เป็นห้อง วี ไอ พี ห้องส่วนตัวค่ะเขาก็คือเราจะถามลูกค้าว่าลูกค้าสะดวกที่ว่าจะจ่ายเป็นค่าห้องไหม
เท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยบาทก็จะมีห้องอาบน้ำเหมือนกัน
หนึ่ง วี ไอ พี สองนะฮะ
วี ไอ พี สี่
อ่าก็เหมือนกัน วี ไอ พี ห้าแต่ว่าอันนี้ก็แบบมี bamboo bamboo เยอะกว่าใช่ที่นี่อืมบรรยากาศแบบนี้แต่ว่านี่ตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้นะฮะอ่างแบบนี้ใช้ไม่ได้แต่ว่าอาบน้ำก็ได้แล้วก็ถ้าสมมติอยากเป็นชุดแบบนี้แต่ว่าจริงๆก็ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนแบบใส่นี่หรอกก็ใส่กางเกงในอันนี้อ่า
ไหนอะชุดอะ
นี่ไม่เออกางเกงในอันนี้แต่ว่าใส่ซอ
นี่คือนี่คืออะไร
กางเกงในโชว์เดชุดก่อนนี่แบบนี้นะต้นร้ำต้นร้ำต้นร้ำแบบ
ส่วนส่วนส่วนฉันจะแบบ
กดแบบนี้แหละอันนี้เสร็จแล้วนะฮะอยู่นอนไหม
ฮะ
นอนไหม
นี่เออ
อ่า เสร็จนี้เรากินขนมก่อนมีขนมหวานแล้วก็กลับบ้านละที่นี่นะฮะไม่ใช่แค่นวดเป็นดีมากแต่ว่าขนมหวานที่นี่ก็ อร่อยด้วย อันนี้เป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันมีมะม่วงแล้วก็มี โกโคนัทอะ ใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ One Day Tour กับพี่เอเกนแล้วก็บอสนะครับถ้าสมมติว่าชอบ
พี่บอสพี่บอส
พี่บอสใช่
เบอร์
เบอรี่ พี่บอสมีชื่อใหม่ เรียกว่าเบอรี่
ไม่ได้ใช่เหรอ
ถ้าสมมติว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะฮะคอมเมนต์ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับเจอกันที่วิดีโอใหม่นะครับสวัสดีครับ